ดีเขาเจนกับบ้านกอก
ยังคือลมว่ะ
โอ้ยติดหน้าลมกับบ่บอกข่อยน้อยเจ้าเนาะ
ว่ามันโจรบอกไว้
ดีเขาเจนเฮ็ดงานเลยมื้อนี้
นี่ก็เย็นกับมัน
ดีเขาเจนกับบ้านกอก <laughs> ดีเขาเจนเฮ็ดงานแล้วติดลมเหรอ เขาค้างกันแท้
เขาบ่ครับบ่หอดอยู่
เขาว่านี่ว่าเขาหลอบอยู่ซั่นมือครับ ลากมาแต่พุ่น ข้างหลังลาละควัดขึ้นควัดขึ้น
เขานักว่าจัก
โอ้
เอาจนเต็ม
สถานการณ์ตอนนี้ก็
มาถ่ายแม่เรา
บ่ายสองบ่ายสาม
มาถ่ายแม่เรา
เอาเลิกๆเอาลงไปส่วนๆไปทางข้างมันสิกว่าหล่อมันน่ะ โค้งแผนการนี่คือเอาดินออกจากคางแท็กกันจักหน่อย นะครับ
โอ้ย
ดึงสองขั้นนะครับ เรามาซอยนะครับบวกโชคทวีผู้พิชิตก้อนขี้ไถนะครับมาบวก ดิม บวกทีมงาน
เอาเสียงงัด
บวกทีมงานดีข้อเจน
มันเสียงไง เสียงมาก
มันลงมาแต่
สองขางเลย
มาจมูก
โอ้จังโคโลยังวะ
บักเลิกข่อยลงไปอยู่ ขาข่อยอยู่สุดแข็ง
โอ้ย ยังคือลมว่ะ
บอกสุดต่อยเลยพี่ใหญ่ผมทั้งสองไหวมา แต่เหี้ยมันตายขึ้นสูงเหมือน เนี่ยมันเขาเพียงงัด
โอ้
บางแน่ ไปที่ลบกับมัน
เริ่มไพ่เหี้ยไพ่เหี้ยไอ้ตัว
ว่ามันดูดแท็ก เอาดึงมึงลาสันถามันข้ามันหบออกไปจังไงนี่
เอา ดูจังกุดบ่
<laughs> ดึงแบบได้แห้งกลัวเอ้าเพิ่นว่าดึงแบบนี้แห้งกลัวแล้ววะ ดึงต่อกันไปเรื่อยแบบนี้แห้งกลัวนะครับก็มาดึงแยกอยู่นี่นะครับ ดึงแบบนี้มันแห้งมาสันจันแหมบถามจันแหมบเบิ่งเสียนรถไถติดลมนี่ ดีเขาเจนไอ้บันกวากกับบ่มาเดินกวากนอนบ่ได้เตือน
แต่ว่าถ้ายืนอย่างนี้มีผล มันสิยืนอย่างดีกว่า
ดีกว่าถ้าดึงแยกสิดีกว่ามันสิเบือนไปคนละทางแม่นกำลังมันแยก
มันก็ซ้ำมันจูงกันนี่คือ
เดี๋ยวก่อนสิจัดให้เพิ่นนี่สองคันกับเป็นดินข่อยหกตักนี่ก่อนสิ พ่วงเพิ่นพร้อมกันโลด
ไปขี่
แหลกล่ำกันเลยนะ
เออมีแต่ผู้เก่งๆ เอา คือจะน่าซอยกันนะครับบ่เป็นเก่งดอก
เพิ่นว่าเพิ่นแลกหน่อยเนี่ย
เว้าซอยกันนะครับเบิ่งซอยกัน อันไหนมันเป็นตาดีจะขึ้นนะครับ ชีวิตทีมงานรถเกี่ยวนะครับ โอเคแล้วเด้โอเคแล้วเด้นั่น ดีเขาเจ้นกับบ้านกอก เออ บีบแต่เด้อแม่เด้อบีบแต่เด้อ เฮ้ย ไปเลยไปเลย โอ้โห มันแห้งอีหลีตัวละ สองขั้นเลย โอ้โห แห้งความระบายอีหลี ขั้นทั้งหนาวว่านี่สลิงว่านี่ถึงยวน เอาเงินให้เจ๊เพี้ยไปซื้อเบียร์มากิน ไอ้ เอาเงินให้เจ๊เพี้ยไปซื้อเบียร์มากิน ขอบคุณเจ้าปูนะครับขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะครับให้รถขึ้นได้สบายนะครับขึ้นง่ายนะครับ โอ้ยหลุมลึกหลุมลึก เป็นหนองอีกนะครับนี่ เอาคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับเอาครับสวัสดีครับ โศกโศกมันมันเด้อบานเกี่ยวดีเกี่ยวของเด้อลาบเลื่อนลาบเลื่อน จันแมบ จวด สองแปลงนะครับ